สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อ้าวเจอทิปแล้วนะคะเคลียร์จิตเคลียร์ใจปรับอารมณ์นะคะรับความสุขความโชคดีนะคะความสนุกสนานที่ทิปเอามาฝากกันทุกๆวัน วันนี้เรามาจังหวะเพลงสบายๆนะคะ มารับความสุขเบาๆ ซ้ายหนึ่งทีเธออยากจะมาความรักนะ วันนี้นะคะมีอะไรดีๆมาฝากกันเหมือนทุกๆครั้งนะคะอาจจะเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะคะซึ่งบางคนอาจจะมองข้ามไปหรือบางคนอาจจะไม่เคยเห็นความสำคัญของสิ่งเหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นนะเราจึงเอามาฝากกันนะคะ อ้าวลุกขึ้นมาขยับหัวตามทิป สร้างคลื่นของความสุขให้กับตัวเองได้ง่ายๆค่ะ
เวลาเธอยิ้มมันช่างสะกดใจ ขอเฟซไลน์ได้ไหมพี่อยากจะพูดจามาชนแก้วกับพี่สักทีแม่กันและยา
สร้างความสุขให้กับตัวเองนะคะมันเป็นคลื่นความสุขง่ายๆที่เราสร้างเองได้ไม่ต้องรอค่ะว่าจะต้องมีคนมาทำให้เราไม่ต้องรอค่ะว่าจะต้องเกิดเหตุการณ์ดีๆก่อน ไม่ต้องรอค่ะสร้างมันเองก่อนเลยเพราะอะไรเมื่อเรามีความสุขแล้วเราจะดึงความสุขรอบๆตัวเข้ามาหาเราได้ง่ายขึ้นนะ
เชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริงอันนี้นั่นเดียวที่ไปตามมันคือยอมรับได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เจอหนูต้องการแค่อยู่เธอรักไม่รักช่วยบอกให้รู้น้องพี่จะรู้ทำใจให้ตาย น้องนั้นมีใจ
มีใจมันจะถูกซ้ายหนึ่งที
ก็ยกมือซ้ายหนึ่งทีอยากจะได้ความรักที่ดียกขวาอีกทีละกันเมื่อแดดสีอ่อนโลเห็นแล้วมันถึงสวรรค์แม่กันเลยยาอยากตาตั้งไปเรามารักกันในเรา เสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่า
ทำไมใจ ฉันจะบื้อ ใจน้อง
น้องจริงอันนี้นั่นเดียวที่ไปตามมันคือยอมรับมันตายแต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เจอหนูต้องการแค่อยู่เธอรักไม่รักช่วยบอกให้รู้น้องพี่จะรู้ทำใจให้ตาย
ทิพย์กำลังพาเพื่อนๆสร้างความโชคดีให้กับตัวเองอยู่นะคะถ้าใครนะคะเขาเรียกอะไรถ้าใครต้องการสิ่งเหล่านี้นะคะคุณจงรับเอาไปเลย แต่ถ้าวันนี้ยังสุขไม่เป็นยังยิ้มยังหัวเราะไม่เป็นนะคะนั่นคือคุณเข้าขั้นแล้วนะเข้าขั้นที่ว่านี่คือคุณเป็นคนที่สร้างความสุขให้ตัวเองไม่ได้คุณไม่พร้อมจะรับความโชคดีแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณสามารถสร้างได้ยิ้มได้หัวเราะได้นะคะทำค่ะ
อร่าจะเปล่งประกายหัวใจจะวายแล้วพี่คนนี้ จะมีเงินทองแล้วเอามากองให้น้องตรงนี้
เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่นะคะ มันสะสมจากความสุขเล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละนะคะ สร้างเองทำเองนะคะ ไม่ต้องรอให้ใครนะคะ ต้องมาแบ่งปันสิ่งนี้ให้กับเรา แต่เราสร้างมันเองได้เลย
เห็นแล้วมันขึ้น
สวัสดี
แบ่งกันเลยจ้าอยากตาตั้งไปเราน่ารักกันได้หรือเปล่า
ใครก็ตามนะคะที่เข้ามาเจอทิปเนาะช่วยทิปกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะคะ เพราะการแบ่งปันสิ่งดีเรากำลังประกาศออกไปค่ะว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องการเรื่องราวดีๆเช่นเดียวกัน
ช่วยดูเธอรักไม่รักช่วยบอกให้รู้น้องพี่ที่รู้ทำใจเหมือนกันเธอเมื่อน้องนั้นมีใจ
เดินจากสดใสหนึ่งที
อยากจะได้ความรักของพี่ยกไว้ทีละกันแค่เสียงอ่อนโยเห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แบ่งกันเลย
เราพากันเต้นทั้งปีนะ โดยเฉพาะปีใหม่แบบนี้เนาะ เราต้องเปิดรับความโชคดีใช่ไหม เราต้องสร้างอารมณ์แห่งความโชคดีเยอะๆ
ตามมันตื้อหลอกรักกันได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เธอรู้ต้องการแค่รู้เธอรักไม่รักช่วยบอกให้รู้น้องพี่ที่รู้ทำใจเหมือนกัน โว้โว้โอ้ เย้
เห็นไหมแค่ขยับแค่นี้นะคะ ให้เซลล์ในร่างกายของเราเขารับรู้คลื่นของความสุขความสนุกสนานเบิกบาน เพลงเดียวเพลงเดียวพอ นะ เดี๋ยวเราจะยาวค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ ทิพย์น้ำทิพย์ลาภประสิทธิ์นะคะ กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกหนึ่งครั้งนะคะ อ้าว ทิพย์เป็นใครมาจากไหนอดีตจากสาวโรงงาน 19 ปีนะคะ ก่อนจะผ่านมาเป็นช่างตัดผมชาย วันนี้ลุกขึ้นมานะคะ คือลุกขึ้นมาเป็นนักการตลาดCrowd1นะคะ เพราะอะไรคะ เพราะวันนี้การที่เรามีรายได้หลายๆช่องทางมันย่อมดีกว่าทางเดียวแน่นอน ในวันที่เกิดสภาวะปัญหาต่างๆเข้ามานะคะ เมื่อก่อนเนาะทิพย์เป็นคนหนึ่งที่มีรายได้ด้านเดียวตลอดเลยพอเกิดอะไรขึ้นมาปุ๊บเป็นไงคะ เริ่มแบบสั่นคลอน แต่ทีนี้วันนี้เราเริ่มเปลี่ยนมุมมองความคิดใหม่นะคะ ลุกขึ้นมาทำงานหลายๆด้านนะคะ เพื่ออะไร เพื่อเปิดช่องทางการไหลของเงินนะคะ ถามว่าวันนี้ทำไมจะต้องเป็นเกี่ยวกับออนไลน์แน่นอนค่ะว่าในโลกออนไลน์นะคะ มันเปิดกว้าง วันนี้ออนไลน์มีหลากหลายรูปแบบมาก คุณอยากจะใครถนัดขายของคุณก็ขาย คุณชอบทำอะไรคุณทำเลย ขอแค่ว่ามันอยู่บนโลกออนไลน์ วันนี้นะคะที่เป็นคนหนึ่งที่กระโดดขึ้นมาบนโลกออนไลน์แล้วจับธุรกิจนะคะที่เป็นเกี่ยวกับแพลตฟอร์มนะคะ แพลตฟอร์ม บางคนบอกไม่รู้จักนะคะ พวกเนี่ยวันนี้การที่คุณมาเจอทิปนะคะ คุณก็ใช้แพลตฟอร์มของ Facebook อยู่แพลตฟอร์มมันคือแอปพลิเคชันทุกๆอย่างเลยที่เราใช้กันบนโลกมือถือนั่นแหละมันคือแพลตฟอร์ม แต่ว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้นะคะ เป็นตัวกลางนะคะ เป็นตัวเชื่อมระหว่างเรา กับคนที่ขายสินค้าเรากับคนที่ให้บริการแต่วันนี้นะคะที่ลุกขึ้นมาเป็นนักการตลาดให้กับแพลตฟอร์ม Crowd1 เพราะอะไรเพราะเป็นคนหนึ่งที่อยากจะสร้างรายได้ด้วยการใช้แพลตฟอร์มนี้นะคะใช้แพลตฟอร์มของ Crowd1 นี่แหละในการสร้างรายได้ซึ่ง ในเขาเรียกอะไรในรูปแบบการทำงานเนาะแล้วก็หลักการของการให้รายได้ของเราเนี่ยมันก็มีรายละเอียดเจาะลึกไปอีกนะถ้าใครสนใจนะใครอยากจะศึกษารายละเอียดนี่คือสามารถนะคะติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เพราะวันนี้ Crowd1 นะคะเป็นแพลตฟอร์มที่เปิดโอกาสให้กับทุกคนนะคะไม่ว่าคุณจะการศึกษาเท่าไหร่มีวุฒิไหมมีใบปริญญาหรือเปล่าหรือคุณทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่สามารถทำ Crowd1 ได้หมดเลยวันนี้ Crowd1 ไม่จำกัดค่ะไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยและสามารถทำควบคู่ได้กับทุกอาชีพเพราะมันคือออนไลน์ 100% ทำบนมือถือแค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ว่าคุณจะไปทำอาชีพอยู่ที่ไหนประเทศอะไรจังหวัดอะไรสามารถทำได้หมดเลยถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะสร้างรายได้เพิ่มนะคะวันนี้แพลตฟอร์มนะคะเป็นแพลตฟอร์มประเภทแบบว่าไม่ต้องมานั่งขายสินค้าถ้าใครชอบแบบนี้ก็ลุยเลยค่ะนะวันนี้ไม่ต้องมานั่งขายสินค้าไม่ต้องมานั่งสต็อกถ้าใครชอบแบบนี้นะคะคุณก็เข้ามาทำได้แต่ถ้าใครที่บอกว่าเอ้ยไม่ฉันชอบที่จะขายสินค้าฉันสนุกในการขายสินค้าคุณก็ทำค่ะเพราะวันนี้อยากจะอยู่รอดในยุคนี้ได้คือมันจะต้อง อยู่กับออนไลน์นะคะวันนี้ทิปขึ้นหัวข้อไปว่าคิดได้ทำเลยเหมือนกันค่ะวันนี้ค่ะว่าคิดได้เนี่ยทำเลยเนี่ยมันมีผลกับชีวิตของเรามากวันนี้เหมือนกันทิปบอกว่าทิปอยากรอดพอทิปคิดปุ๊บทิปศึกษาเรียนรู้ปั๊บทิปลุกขึ้นมาทำเลยไม่คิดเยอะไม่มีข้ออ้างเยอะหลายๆคนนะคิดได้จริงค่ะแต่มัวกลั่นกรองวิธีขั้นตอนอยู่เยอะแยะมากมายจนไม่ได้ลงมือทำสักทีเวลาจะทำทีโอ้โหคนอื่นเขาวิ่งไปไม่รู้กี่ก้าวแล้วตัวเองเพิ่งจะเริ่มเดินเพราะอะไรคะเพราะคิดเยอะคิดมากวางแผนเรื่องเยอะมากเกินไปนะคะไม่ยอมทำสักทีเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ไวไม่ว่าคุณจะลุกขึ้นมาทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะคิดได้แล้วลงมือทำเลยนะคะไม่ต้องคิดเยอะ เพราะอะไรเพราะว่าคนเราเนี่ย เวลาตัดสินใจทำอะไรสักหนึ่งอย่างอะ เขาเรียกอะไรนะพลังงานตอนนั้นน่ะมันจะสูงจริงไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณปล่อยให้มันยืดเยื้อเวลายาวนานไปความรู้สึกของคุณตอนนั้นน่ะที่คุณอยากจะทำ มันจะลดลง ไปฟังคนนั้นพูดทีอ้าวลดลงอีกไปฟังคนนี้เสนอความคิดมาอ้าวลดลงอีก เพราะฉะนั้น อยากรู้ว่างานนั้นน่ะคุณทำได้ไหมจะสำเร็จหรือเปล่านอกจากที่คุณจะเข้าไปเรียนรู้นะคะไปหาหลักฐานคนสำเร็จแล้วไปศึกษาว่าธุรกิจนั้นมันดีแล้วหรือไม่ตัวคุณเองนั่นแหละค่ะที่จะต้องลงมือทำก่อนเลยวันนี้คนคิดเยอะนะคะมันบางคนบอกว่าอะไรนะเชื่อง่ายเชื่อง่ายอ่ะมันไม่ได้แปลว่าโง่นะคะเชื่ออะไรนะเชื่อยากต้องบอกงี้อะไรนะเชื่อง่ายไม่ได้แปลว่าโง่เชื่อยากก็ไม่ได้แปลว่าฉลาดเพราะวันนี้หลายๆคนคิดเยอะคิดมากจนไม่ได้ลงมือทำเลยบางคนคิดอยู่นั่นแหละนะเพราะทิพย์ไปเจอพี่คนหนึ่งนะทิพย์ได้มีโอกาสคุยกับเขา คือเขาเนี่ยค่อนข้างจะซีเรียสเป็นคนที่ค่อนข้างจะซีเรียสและมีเหตุผลในการทำเนี่ยเยอะ ในการทำของเขาไม่ใช่ข้ออ้างนะคะ ไม่ใช่ข้ออ้างว่าไม่ได้มีเวลาไม่รู้ไม่เข้าใจอะไรไม่ใช่ แต่ความคิดเยอะของเขากลัวทำออกมาไม่ดี กลัวทำออกมาแล้วไม่ได้ perfect ตามที่ตัวเองวาดวางแผนไว้ บางทีคิดเยอะคิดไปทางนั้นคิดไปทางนี้วางแผนโอ้โหหลากหลายทางคิดอยู่นั่น สุดท้ายค่ะไม่ยอมได้ทำอะไรสักที ถ้าเป็นแบบนี้นะทิพย์บอกเลยว่าคุณจะเป็นคนที่ช้ามากค่ะ เพราะอะไรคะ คนที่เขาไม่ได้คิดอะไรเลย เขาวิ่งชนเลยค่ะนะ ถ้าจะวิ่งชนกำแพงโอเคชนไปเลยค่ะ ให้รู้เลยค่ะว่าท่าไหนมันเจ็บ วิ่งชนท่าที่1โอเคท่านี้เจ็บเท่านี้ วิ่งชนท่าที่2โอเคท่านี้เจ็บเท่านี้ เขาจะเริ่มเรียนรู้ไปแต่ละท่าเอ้ยวิ่งแบบนี้ชนเจ็บยังไง อย่างนี้เจ็บน้อยอย่างนั้นเจ็บมาก เขาจะรู้ค่ะว่าแล้วจะวิ่งยังไงให้ชนยังไงเจ็บน้อยที่สุด เหมือนกันค่ะเวลาลุกขึ้นมาทำอะไรก็เหมือนกันหลายๆคนคิดเยอะไม่ยอมลงมือทำแต่คนที่เขาคิดน้อยค่ะ เขาไม่ได้ว่าโง่นะคะ เขาไม่ได้ว่าเชื่อคนง่าย แต่คนเหล่านี้เขาลงมือทำเลยค่ะ เขาเอาให้รู้เลยค่ะว่าเขาทำได้หรือไม่ได้ อะไรที่ผิดเขาก็ปรับปรุง อะไรที่รู้ว่าทำแล้วมันล้มเหลว เขาก็ไม่เดินทางนั้น คนเหล่านี้ค่ะจะหาหนทางในการที่จะประสบความสำเร็จง่าย แต่ในขณะที่คนบางคนคิดเยอะคิดมากคิดหลากหลายวิธีค่ะนะมัวแต่คิดไปเลย100 200วิธี เฮ้ยถ้าเกิดอย่างนี้จะแก้อย่างนั้น เกิดอย่างนี้จะแก้อย่างนี้คิดอยู่นั่นค่ะ แต่ไม่ได้ลงมือทำส่วนไอ้คนที่มันคิดน้อยๆเนี่ยโอ้โหมันวิ่งชนเจ็บไปรู้ไหมแล้วไม่รู้แล้วว่ากี่รอบจนมันหาทางแก้ไขได้แล้วอ่ะจนมันสามารถเรียนรู้ได้แล้วว่าอันนี้ดีอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่ตัดทิ้งอันนี้ไม่เกี่ยวไม่เอาอย่างเงี้ยจนเขารู้ไปหมดแล้วอ่ะเพราะอะไรคะเพราะเขาลงมือทำทันทีเลย คิดได้ทำปุ๊บคิดได้ทำปั๊บแต่คนเนี้ยคิดอยู่คิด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 แต่ไม่ลงมือทำสักทีเนี่ยมันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมบางครั้งคนที่สำเร็จกับคนไม่สำเร็จอ่ะมันต่างกันตรงนี้แหละ คนไม่สำเร็จเนี่ยคือบางครั้งคิดเยอะคิดมากมีเหตุผลตรรกะเยอะแยะมากมายนะหวานเป็นแหไปเลยโอ้โหเยอะมากส่วนไอ้คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยอย่างที่ทิพย์บอกเขาใช้เขาเรียกอะไรเขาคิดแล้วทำเลยคิดปุ๊บทำปั๊บคิดปุ๊บทำปั๊บอย่างที่ทิพย์บอกพอเจอทางที่มันไม่ใช่เขารู้แล้วว่าทางเนี้ยไม่สำเร็จเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ผิดอันนี้ไม่ถูกอันนั้นต้องแก้ไขยังไงอันนี้ต้องพัฒนาตัวเองเพิ่มยังไงนั่นคือสิ่งที่เขาทำปุ๊บแล้วเขารู้เลยเห็นไหมคนไม่สำเร็จคนสำเร็จอ่ะมันต่างกันตรงนี้แล้ววันนี้เราบอกว่าเราเป็นคนหนึ่งที่อยากจะสำเร็จอยากจะมีชีวิตที่ดีไม่ว่าจะลุกขึ้นมาทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่วันนี้คุณคิดเยอะอยู่ไหมเช่นเดียวกันวันนี้ทิพย์ลุกขึ้นมาทำแพลตฟอร์มCrowd1บางคนเอ้ยจะอย่างนั้นกลัวเธอโดนหลอกเป็นของต่างชาติอย่างงู้นอย่างนี้ ทิพย์เชื่อในสิ่งที่ทิพย์ไปศึกษาไปเรียนรู้มาเพราะอะไรครับก่อนที่เราจะตัดสินใจเราเข้าไปเรียนรู้ค่ะว่าเป็นธุรกิจประเภทไหนต้องทำยังไงนะรายได้จะได้แบบไหนแล้วรายได้เอาตรงไหนมาจ่ายให้เราเขาจะปิดหนีเราไหมเขาเนี่ยเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกมากพอหรือเปล่าเพราะแพลตฟอร์มที่ทิพย์เข้าไปทำนี้นะคะมากกว่า168ประเทศทั่วโลกเขาทำกัน ผ่านไปยังไม่ถึง 3 ปีเลยแต่สมาชิกนะคะมากกว่า 42 ล้าน user แล้ว เห็นไหมคะ เพราะอะไร เพราะว่ามันมีรายละเอียดให้เราดูหมดเลย แล้วตอนนี้มันโลกโซเชียลแล้ว ไม่มีใครมานั่งหลอกคุณไม่ต้องมานั่งใครมาปิดบังข้อมูลอะไรคุณ แต่ธุรกิจที่มันถูกกฎหมายจริงๆ มันจะมีข้อมูลที่คุณดูหมดเลย จริงไหมคะ มันจะขาวสะอาดนะคะ มันจะไม่หมกเม็ด เพราะฉะนั้นวันนี้ในโลกออนไลน์ก่อนที่เราจะตัดสินใจทำอะไร มันมีหลักฐานให้เราดูอยู่แล้วค่ะ ว่าวันนี้สิ่งที่เราจะเข้าไปทำเนี่ย มันเป็นยังไง มันมีคนประสบความสำเร็จจริงไหม ผู้นำเป็นใครประวัติดีไหมเขาประสบความสำเร็จมากพอที่จะมาเป็นผู้นำของเราหรือเปล่า ในการที่เราเนี่ยจะเข้าไปร่วมกับธุรกิจกับเขา แต่มันอยู่ที่ตัวเราเองนี่ว่าสิ่งที่เราเนี่ย ไปดูสิ่งที่เราคิดที่เราเห็นเนี่ยเราคิดอะไรอยู่นะ เราคิดอะไรอยู่ หลายๆคนอย่างที่บอกนะ ข้อมูลแน่นปึกเลยเห็นหมดทุกอย่างเลยเข้าใจกระจ่างแจ้งนะ แต่ ส่วนตัวเราเองต่างหาก ที่มันมัวคิดเยอะคิดมาก จะตัดสินใจทำทีก็คือแบบยังลังเลยังสงสัย เหมือนกันวันนี้การที่ทิพย์กระโดดเข้ามาทำเฮ้ยเราเรียนรู้แล้วอะเราเข้าใจในเนื้อของธุรกิจแล้วอะเราเข้าใจในเนื้องาน เราก็แค่ไปหานะ ไปหาคนที่เขาเป็นต้นแบบให้เราไปหาคนไปศึกษาตามคนที่เขาประสบความสำเร็จจริงๆ นั่นต่างหากคือสิ่งที่เราควรจะทำไม่ใช่มัวมานั่งคิดอยู่ว่าเอ้ยจะทำอย่างนั้นดีไหมจะทำแล้วคนจะว่าหรือเปล่าจะออกมาไลฟ์สดคนจะดูว่าฉันแปลกไปไหมฉันทำไปแล้วจะมีคนเชื่อถือฉันไหมอันนี้ทิพย์ไม่คิดเลยนะทิพย์บอกเลยทิพย์ไม่คิดขอทำก่อน ลุกขึ้นมาไลฟ์สดเลยค่ะจากที่ไม่เคยเป็นไม่เคยเป็นพูดไม่เก่งอ้าวทำค่ะเพราะอะไรคะเพราะวันนี้รู้ตัวไงคะว่าที่ลุกขึ้นมาทำเป็นธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์และออนไลน์จะทำให้คนเนี่ยเกิดความเชื่อถือเชื่อมั่นในตัวเราคือเราต้องออกมาสร้างตัวตนเพราะออนไลน์นะคะการสร้างตัวตนคือเอาหน้าตัวเองออกมาให้ผู้คนรู้จักเพราะวันนี้เราทำการตลาดกับคนที่เราไม่เคยรู้จักไม่เคยสนิทชิดเชื้อเลยในโลกออนไลน์มากกว่า 7,500 ล้านคนทั่วโลก เพราะออนไลน์มันไม่มีขีดจำกัดและCrowd1เป็นแพลตฟอร์มที่ worldwide ไปทั่วโลกมากกว่า 168 ประเทศ เพราะฉะนั้นวันนี้การที่ทิพย์ลุกขึ้นมาทำธุรกิจแพลตฟอร์มนี้คือทิพย์กำลังเหมือนแบบเขาเรียกไงเหมือนติดต่อกับคนได้ทั่วโลกแล้ววันนี้คนน่ะเขาจะเชื่อมั่นเชื่อถือตัวทิพย์ได้อย่างไรถ้าวันนี้ทิพย์ไม่ออกมาสร้างตัวตนไม่เอาหน้าตัวเองออกมาให้คนอื่นเห็นจริงไหมเนี่ยแหละมันคือสิ่งที่ทิพย์คิดและทิพย์ก็ทำเลยทิพย์ไม่คิดเยอะไม่ต้องมามัวมองว่าคนอื่นจะมองฉันยังไงทำไปแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นทำไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ต้องมันรอ perfect ไม่นะออกมาเลยไม่สวยก็ไม่เกี่ยวเพราะอะไรคะวันนี้ในโลกออนไลน์นะคะเขาไม่ได้มัวมามองเขาไม่ได้มัวมาตามแต่คนสวยคนหล่อหรอกเขาแค่ตามว่าเฮ้ยการที่เขาตามใครสักหนึ่งคนน่ะคนคนนั้นน่ะเป็นยังไง ดูแล้วบุคลิกท่าทางอุปนิสัยใจคอยิ้มแย้มแจ่มใสไหมเป็นคนที่แบบว่ามีโลกที่แบบไปในทางด้านลบหรือเปล่าเพราะอะไรคะเพราะบางคนที่ออกมาหน้าจอไม่ใช่หมายความว่าทุกคนจะต้องมีความคิดด้านบวกทุกคนมันก็ไม่ใช่ถูกไหมและการที่เราได้มาเจอกันอย่างเงี้ยมันจะสื่อสารได้ว่าเฮ้ยคนนั้นนะเขาถูกจริตกับเราหรือเปล่าเขาเห็นความเป็นตัวตนของเราเนี่ยมันคือการโปรโมตตัวเองโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าโฆษณาแต่ถ้าวันนี้ที่มัวมานั่งคิดอยู่เอ้ยฉันยังไม่สวยเลยแต่งหน้าก็ยังดูไม่ดีเลยยังใส่แว่นสีตาอยู่เลยฉันจะออกมาไลฟ์สดได้อย่างไรถ้าทิพย์คิดอย่างนั้นอยู่วันนี้ทิพย์ก็คงไม่ได้ลุกขึ้นมาในโลกออนไลน์นี่แหละค่ะทิพย์ถึงบอกว่าวันนี้คิดอะไรได้ทำเลยอย่ามัวคิดเยอะอย่ามัวคิดมากทำไมวันนี้ต้องคิดเยอะอยู่ทำไมมัวไปสนใจคนอื่นว่าคนอื่นจะมองคุณว่าอย่างไรวันนี้ทิพย์คิดแค่ว่าเฮ้ยวันนี้คือชีวิตของตัวเอง เราต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวเราเองทำออกมาดีไม่ดีเราไม่รู้วันนี้ขอให้ท่านได้ทำก่อน แล้วมันจะเกิดการเรียนรู้และพัฒนาไปเองแต่ถ้าวันนี้เรายังไม่ทำอะไรเลยอะนะเหมือนเราอยากจะเขียนเลขหนึ่งเป็นเนี่ยแต่ไม่ยอมจับปากกาสักทียังไม่ยอมจับดินสอสักทีอะมัวแต่คิดนู่นคิดนั่นอยู่วันนี้คุณจะเขียนเลขหนึ่งเป็นไหมจริงไหมคะแต่ถ้าวันนี้บอกอยากเป็นเฮ้ยทำไปเลยเขียนออกมาสวยไม่สวยจะเส้นหนักเส้นเบาเขียนเอียงเขียนโยตัวหงิกตัวงอก็ปล่อยมันขอแค่วันนี้เราได้ลองหยิบจับทำดูก่อนนั่นต่างหากคือคนที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอะที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้ เขาไม่ได้คิดเยอะค่ะเขาคิดแล้วลองทำเลยถ้าวันนี้ทิปทองปุ๊บอ้าวรู้แล้วว่ามันจะต้องจับยังไงใช่ไหมไอ้ดินสอปากกาเนี่ยแล้วจะต้องลากเส้นยังไงนะจะต้องใช้แรงอ่ะบังคับยังไงให้เส้นมันตรง เขียนออกมายังไงให้เลขหนึ่งมันสวยถูกไหมคะ นั่นแหละค่ะคือคิดแล้วทำเลยลองดูก่อนอย่าคิดเยอะไม่ต้องไปมัวคิดเยอะว่าเฮ้ยทำอะไรแล้วมันจะประสบความสำเร็จไหมทำไปแล้วนะผลมันจะออกมาเป็นยังไง นะคะแต่คนสำเร็จอ่ะเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเขาแค่เขาเรียกอะไรอ่ะคิดปุ๊บทำปั๊บคิดปุ๊บทำปั๊บอย่างนี้ที่บอก เจออะไรที่เป็นปัญหาเขาก็ปรับปรุงแก้ไขเลยอะไรรู้ว่ามันเป็นทางที่ผิดพลาดเขาก็ไม่ทำแค่นั้นเองแต่คนบางคนมัวแต่คิดอยู่นั่นแหละเลยไม่ได้ลงมือทำนะฉะนั้นวันนี้ถ้าเป็นคนหนึ่งที่อยากประสบความสำเร็จคิดแล้วทำเลยค่ะเราจะได้รู้ไปเลยว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันเป็นยังไง แล้วมันจะได้เป็นการฝึกฝนตัวเองให้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาต่อไปด้วย มันจะเขาเรียกอะไรมันจะเห็นผลอะมากกว่าที่เรามัวมานั่งคิดเฉยๆแต่ไม่ยอมลงมือทำสักทีเหมือนกันวันนี้พอลุกกระโดดเข้ามาทำเกี่ยวกับออนไลน์อ้าวรู้แล้วว่าออนไลน์ทิพย์ก็พาตัวเองเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับ ขั้นตอนของการทำออนไลน์ในการใช้สื่อโซเชียลต่างๆเสร็จปุ๊บอ้าวลุกขึ้นมาทำเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม Crowd1 ใช่ไหมทิพย์ก็พาตัวเองเข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับแพลตฟอร์ม Crowd1 ว่าผู้นำเขาเป็นใครอ่ะเขามีแผนการตลาดยังไงมันมีความสวยงามยังไงนะเขาเอารายได้ผลตอบแทนจากไหนเอามาให้กับเราแล้วถ้าเราวันนี้เราลุกขึ้นมาเป็นนักการตลาดให้เขาล่ะเราจะมีรายได้ได้อย่างไร นั่นต่างหากคือสิ่งที่ทิพย์เรียนรู้แล้วทิพย์ก็เอาเนื้องานเหล่านั้นมาทำผสมผสานควบคู่กันอย่างที่ทิพย์บอกเพราะเราอยู่ในโลกออนไลน์เราจะต้องเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามาทำเอาสองอย่างเนี้ยเข้ามาผสานกัน แล้วก็ลงมือทำเลยนะคะไม่ต้องรอว่าโอ้จะต้องรอเลิศสวยหล่อค่ะทุกอย่างไม่มีคำว่า perfect ในโลกใบนี้ <laughs> มีแต่การเรียนรู้และพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นนะคะวันนี้การที่เราออกมาไลฟ์สดเนี่ยมันจำเป็นและสำคัญอย่างที่บอกเราอยู่ในโลกออนไลน์เราต้องเอาหน้าเราเนี่ยออกมาให้ผู้คนเขาเห็นนะคะคนที่เขาเรียกอะไรเราเนี่ยเป็นคนแบบไหนเราจะดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาหาเราจริงไหมคะถ้าวันนี้ที่เป็นคนเขาเรียกอะไรอะ ถ้าที่เป็นคนอะตลก คนที่เขาชอบแนวตลกเขาก็จะเข้ามา ที่ถ้าที่เป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสคนที่เขาเข้ามาดูแล้วแล้วเรารู้สึกเอ้ยเขามีความสุขนะเขารู้สึกดีนะเขาก็จะเข้ามาติดตามเรา คนเรานะคะมันจะถูกจริตกันอะเราบอกไม่ได้เราบอกไม่ได้หรอกว่าคนไหนอะที่เขาเนี่ย เขาเรียกอะไรจะถูกจริตกับเราจะสินตรงกันเราไม่รู้นะคะเขาเนี่ยแหละจะเป็นคนตัดสินเองถ้าเขารู้สึกเอ้ยดูแล้วรู้สึกดีรู้สึกแล้วได้ความรู้ดูแล้วเขาได้อะไรสักอย่างจากเราเนี่ยเขาจะเข้ามาติดตามเราแต่วันนี้ตัวเราเองคะมีหน้าที่ทำให้มากที่สุดก่อนอย่าเพิ่งไปคิดเยอะนะคะอย่าเพิ่งไปหวังผล สวัสดีค่ะพี่ไวยพจน์นะคะไม่ต้องไปหวังผลอะไรทั้งนั้นทำให้ได้มากก่อนทำให้ถี่ให้เยอะบ่อยๆซ้ำๆให้ได้มากที่สุดก่อนมันเป็นการฝึกวินัยตัวเองฝึกความคล่องตัวเองฝึกความเก่งของตัวเอง ฝึกความชำนาญของตัวเองนั่นต่างหากคือสิ่งที่ทิพย์หวังผลนะคะทิพย์ไม่ได้หวังว่าเฮ้ยคนที่ต้องแบบเฮ้ยไลฟ์ทีนึงจะต้องมีคนมาดูเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเพราะอะไรเพราะเราบางคนน่ะไปดูครูโค้ชบางคน หรือไปดูแม่ค้าที่เขาไลฟ์สดกันเก่งๆบางคนแล้วคิดว่าตัวเองอ่ะจะเป็นแบบนั้นบ้างหวังผลไปเยอะพอตัวเองลุกขึ้นมาทำไม่ได้ตามเขารู้สึกใจฝ่อต้องถามก่อนเข้าวันนี้คุณนะคะทำชั่วโมงบินมากเท่าเขาแล้วหรือยังคุณออกมาถี่มาซ้ำบ่อยเท่าเขาแล้วหรือยังคุณออกมาให้คุณค่าให้ประโยชน์กับคนมากแล้วหรือยัง ถ้าเรายังทำไม่ได้เหมือนเขาเราก็ต้องเร่งทำให้มันถี่ซ้ำบ่อยมากให้ได้ยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้เราเพิ่งเริ่มก้าวเรายังไม่ได้เก่งเหมือนเขา แต่ถ้าวันนี้เรายังทำไม่หยุดเรายังทำเหมือนเขายังทำไม่หยุดสักวันหนึ่งเราก็จะเป็นเหมือนเขานั่นคือสิ่งที่เราเนี่ยจะต้องมองหลายๆคนพอเริ่มทำปุ๊บชอบเอาตัวเองไปวัดกับคนนั้นไปวัดกับคนนี้ทำไมฉันไม่เก่งเหมือนคนนั้นทำไมพูดไม่เก่งเหมือนคนนี้ทำไมไม่มีคนมาติดตามฉันแบบนี้เลยทำไมไลฟ์ทีเนี่ยทำไมฉันไม่มีคนดูเยอะแบบนี้ ถ้าคุณยังมัวมองแบบนี้อยู่นะคะยังคิดอยู่แบบนี้นะทิพย์บอกเลยว่าคุณจะเครียดนะคะคุณจะเครียดแต่ถ้าวันนี้คุณรู้สึกเหมือนทิพย์อ่ะเฮ้ยวันนี้ออกมาให้วันนี้อยากออกมาแบ่งปันวันนี้ออกมาฝึกฝนตัวเองวันนี้กำลังสร้างวินัยให้กับตัวเองวันนี้กำลังเอาหน้าตัวเองออกมาโปรโมทอยู่ นะถ้าเกิดคุณคิดแบบทิพย์นะคุณจะไม่เครียดคุณจะแบบไม่ซีเรียสอะไรเลยนะคะแต่ถ้าวันนี้คุณหวังผลไปก่อนบอกเลยว่าทำให้ตายยังไงคุณก็เครียดแล้วเมื่อคุณเครียดมันจะออกมาทางสีหน้าแววตาท่าทางของคุณนะคะเพราะฉะนั้นนะถ้าวันนี้เรารู้ตัวเฮ้ยเรายังไม่ได้เป็นถึงขนาดเขาเราเพิ่งเริ่มค่ะเราลุกขึ้นมาฝึกตัวเองให้มากพอก่อนค่ะแต่ขออย่างเดียวว่าอย่ามัวคิดเยอะนะคะอย่ามัวแต่คิดให้ลงมือทำเลยอยากเปลี่ยนชีวิตไววันนี้เราต้องวิ่งวิ่งให้ไวมากก่อนเพราะอะไรคะวันนี้ในโลกออนไลน์ ปลาเร็วกินปลาช้านะคะไม่ใช่ปลาใหญ่กินปลาเล็กแล้วนะคะคือปลาเร็วกินปลาช้าใครเร็วนะใครเร็วใครไวคนนั้นสามารถไปถึง เขาเรียกอะไรจุดหมายปลายทางไปประสบความสำเร็จได้ก่อนแต่มันไม่ได้หมายความว่าปลาช้าน่ะจะประสบความสำเร็จไม่ได้นะคะแต่วันนี้เราไม่ใช่แบบเขาเรียกไงช้าประสบความสำเร็จได้ก็จริงแต่ถ้าวันนี้เรา speed ตัวเองได้เราต้องลองก่อนนะเราต้องลองก่อนนะคะนะวันนี้เนาะอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะค่ะคิดได้ทำเลยคิดได้ทำเลยแล้วคุณจะได้รู้ว่าสิ่งที่คุณทำน่ะมันโอเคไหมมันใช่หรือเปล่ามันถูกหรือเปล่ามันดีหรือเปล่าอะไรที่คุณจะต้องพัฒนาคุณยังไม่เก่งทักษะด้านไหนนั่นแหละคุณจะรู้ตัวเองทันทีถ้าวันนี้คุณลงมือทำทันทีนะคะอย่ามัวตักกากเยอะอย่ามัวคิดเยอะถ้าคุณมัวคิดเยอะอยู่คุณจะกลายเป็นคนที่ช้ามากๆนะคะอย่างที่บอกนะปลาเร็วกินปลาช้าถ้าวันนี้มัวคิดอยู่เราจะกลายเป็นปลาช้าโดยที่เราไม่รู้ตัวนะทั้งๆที่เรารู้สึกว่าเอ้ยฉันก็ทำนะฉันก็ speed อยู่นะนั่นแหละคุณจะกลายเป็นปลาช้าโดยไม่รู้ตัวนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คิดอะไรได้แล้วทำเลยนะคะคิดได้แล้วทำแล้วคุณจะได้รู้ว่าสิ่งที่ทำนั้นน่ะจะทำให้คุณไปถึงจุดมุ่งหมายไปทางได้จริงๆไหมถ้ามันยังไม่ได้เอ้ยเราก็แค่คิดวิธีใหม่ถ้ายังไม่สำเร็จอีกเราก็ลองใหม่ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกแต่ถ้าวันนี้เรายังไม่ลองทำอะไรเลยมัวแต่คิดดูคนนั่นดูคนนี้ประสบความสำเร็จไปเรื่อยเราอาจจะเป็นคนนึงนะคะที่ล้มเลิก นะคะล้มเลิกแล้วไม่ได้ลงมือทำด้วยเพราะอะไรคะเพราะพอเห็นคนอื่นสำเร็จแล้วเราจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันอะไม่เก่งแบบเขาหรอกฉันคงไม่ประสบความสำเร็จไม่เอาดีกว่านะ เพราะคนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ค่ะนะพอจะเริ่มก้าวปุ๊บมัวแต่แบบเขาเรียกอะไรไปดูแต่คนอื่นเขาไปเปรียบเทียบแต่คนอื่นเขาสุดท้ายคุณจะเป็นคนที่ล้มเลิกไปเองเพราะฉะนั้นวันนี้อยากลุกขึ้นมาประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์อยากจะใช้โลกออนไลน์ในการสร้างรายได้อีกหนึ่งทางวันนี้ออนไลน์ไม่ใช่ทางเลือกแต่ออนไลน์คือทางรอดเพราะว่าโลกโควิดมาแบบนี้ธุรกิจที่ยังคงอยู่ได้แล้วไม่มีผลกระทบนั่นคือออนไลน์นะคะออนไลน์คือช่องทางการสร้างรายได้นะคะอย่าคิดเยอะลองทำก่อนถ้าบอกว่าเฮ้ยเนี่ยวันนี้เราจะใช้ออนไลน์ในการสร้างรายได้ทำเลยค่ะนะทำเลยค่ะผิดถูกไม่ต้องสนใจทำไปก่อนเลยแล้วคุณจะรู้เองค่ะว่าสิ่งที่คุณทำเนี้ยมันถูกไหมมันใช่ไหมนะคะมันคือสิ่งที่ทำให้คุณไปประสบความสำเร็จใช่หรือเปล่า นะคะ คุณจะตอบตัวเองได้ทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นคิดแล้วทำเลยนะคะ คิดแล้วทำเลย ถ้าไม่ทำเลยคุณอาจจะกลายเป็นคนที่เลิกนะคะนะถ้าคุณยังไม่อยากเลิกนะคะ จงทำมันเลย แล้วคุณจะเป็นคนหนึ่งนั่นแหละที่ประสบความสำเร็จได้นะคะ โอเคนะคะ อันนี้เป็นสิ่งดีๆนะคะ ที่ทิพย์เอามาฝากกันอย่างที่บอกเนาะมันอาจจะเป็นเรื่องง่าย ๆ แต่ใครบางคนหลงลืมมันไปนะคะ เป็นเรื่องง่าย ๆ ที่แบบใครๆก็รู้แต่ยังทำไม่ได้นะคะนะเพราะฉะนั้นอย่าคิดเยอะนะคะทำเขาเรียกนะคิดให้น้อยสนุกให้เยอะเข้าไว้นะคะ ลองทำมันก่อนผิดถูก ได้ผลออกมาเป็นแบบไหนไม่ต้องไปสนใจ รู้แค่วันนี้เราลุกขึ้นมาฝึกตัวเองทำให้มากพอนะคะทิพย์เชื่อว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้นะคะ โอเค วันนี้ไปละค่ะนะแล้ววันหน้าทิพย์จะเอาเรื่องราวดีเหล่านี้เอามาแบ่งปันกันอีก เอามาให้กำลังใจเป็นข้อคิดดีๆให้กันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ